จะมาลอกนะครับฟิล์ม ZEAL Original รุ่นหนานะครับ แซด หนึ่งสองศูนย์ ตัวนี้นะครับ ติดมาแล้ว ทั้งหมด เจ็ด เดือนกว่านะครับ พื้นผิวตัวนี้เป็นหินเทียมนะครับ นี่นะฮะ ลอกออกนะครับ กลับมาที่โต๊ะตัวเดิมของเรานะครับ ก่อนติดนะฮะ ตัวนี้ ก็จะเป็นผิวด้านอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เราลอกนะครับ เพราะเดี๋ยวจะ ติดเป็นฟิล์ม Z-Mat นะครับ ให้ดูสังเกตนะครับ โต๊ะไม่เป็นอะไรเลยนะครับ รอยต่างๆที่เกิดนะครับ พวกนี้คือก่อนติดฟิล์มนะครับ เหมือนได้โต๊ะใหม่นะฮะ ถ้าลูกค้าโต๊ะใหม่ติดเลยเนี่ย มันก็จะออกมาสมบูรณ์แบบนะครับ ฟิล์มก็เหมือนเป็นเกราะป้องกันนะครับ ป้องกันโต๊ะให้ไม่เป็นอะไรนะฮะ เมื่อฟิล์มเราอาอยากเปลี่ยนแล้วเป็นรอยเยอะ เราก็ดึงเปลี่ยนใหม่แค่นั้นเองนะครับ เหมือนเปลี่ยนฟิล์มมือถือ เปลี่ยนเคสมือถือ สวัสดีครับ